กาญจนบุรี หนุ่ม เสรีกาญจน์ เขต 3 ผู้สมัครก้าวไกล มั่นใจได้เป็นรัฐบาล ถึงแม้กระแสแรง แต่ไม่ประมาท ลงพื้นที่หาเสียงต่อเนื่อง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการทั่วไป ปี 2566 เมื่อนับถอยหลังเหลือ 12 วันเท่านั้น ซึ่งปัจจุบันผู้สมัคร สส.แต่ละพรรคการเมือง ได้ลงพื้นที่หาเสียงกันตั้งแต่เช้ามืด เช่นเดียวกันกับผู้สมัครหน้าใหม่ อย่างนายเจษฎา เอี่ยมปุ่น หรือหนุ่ม เสรีกาญจน์ ผู้สมัคร สส.กาญจนบุรี พรรคก้าวไกล เขต 3 เบอร์ 7 ที่ได้เดินสายหาเสียงไปตามพื้นที่ต่างๆของพื้นที่เขต 3 ที่ประกอบไปด้วย อำเภอท่ามะกา อำเภอพนมทวน ยกเว้นตำบลหนองโรง ตำบลทุ่งสมอ ตำบลดอนเจดีย์ ตำบลหนองสาหร่าย ทั้งนี้ นายเจษฎา เอี่ยมปุ่น หรือหนุ่ม เสรีกาญจน์ กล่าวว่า จากการลงพื้นที่หาเสียง ได้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน กระแสจากพี่น้องทุกคนให้การตอบรับกลับมาอย่างดีมากๆ ทั้งๆที่ผมเพิ่งลงสมัคร สส.ลงในนามพรรคก้าวไกลสมัยแรก นั่นแสดงว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรี รวมทั้งนักธุรกิจ ต้องการจะเปลี่ยนแปลงจริงๆ โดยเฉพาะนโยบาย รีดไขมันทหาร โดยเฉพาะการลงพื้นที่ ภาพรวมค่อนข้างดี และสนุกสนานในการลงพื้นที่ เมื่อพูดถึงกระแสพบว่ากระแสของพรรคก้าวไกลกำลังมาแรง ตนอยากฝากพี่น้องประชาชนว่า ถึงแม้โพลเราจะนำหรือไม่นำ ก็ไม่อยากให้ประมาท เพราะคะแนนจริงคือวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 จึงอยากเชิญชวนให้มาเลือกก้าวไกลให้ถล่มทลาย เอาทหารออกจากการเมือง เอาเผด็จการซ่อนรูปออกไปให้ได้ สำหรับนโยบายที่ประชาชนเข้าถึงได้มากที่สุด คือนโยบายสวัสดิการถ้วนหน้า เพราะเป็นนโยบายที่เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่ม ตั้งแต่เด็กแรกเกิด วัยเรียน วัยทำงาน และวัยผู้สูงอายุ โดยพรรคก้าวไกลได้เสนอรัฐสวัสดิการถ้วนหน้า คือเด็กเล็กเกิดมารับเลย 3,000 บาท เป็นกิฟต์เซตจากรัฐบาล และสำหรับเด็กแรกเกิด 0-6 ปี มีเงินอุดหนุน เป็นจำนวนเงินเดือนละ 1,200 บาท ในช่วงของวัยเรียนก็เรียนฟรี มีรถรับส่ง ในส่วนของวัยทำงานก็จะเพิ่มค่าแรงเป็น 450 บาท ทำทันทีไม่ต้องรอ แล้วก็จะมีเรื่องของประกันสังคมถ้วนหน้า เจ็บป่วยนอกจากยกระดับการรักษาพยาบาลแล้ว ก็มีค่าเงินชดเชย และมีค่าเดินทางสำหรับไปหาหมอ ในส่วนของผู้สูงวัย นโยบายนี้จะตอบโจทย์ในพื้นที่เขต 3 อย่างมาก เนื่องจากอำเภอท่ามะกา และอำเภอพนมทวน กำลังกลายเป็นสังคมของผู้สูงวัย ซึ่งผู้สูงวัยค่อนข้างให้ความสนใจกับนโยบายนี้ เราต้องการเพิ่มเงินให้ผู้สูงวัย จากเดือนละ 600 บาท เป็น 3,000 บาท เพื่อที่จะก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ ทั้งนี้หากได้เป็นรัฐบาล พรรคก้าวไกลประกาศแล้วว่า เราต้องการที่จะทำการเมืองดี โดยใน 100 วันแรก เราจะเสนอทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญโดยประชาชน โดยมีการตั้งสสร.ที่มาจากประชาชน เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชน และหากตนได้เป็นสส.ตนจะผลักดันวาระกฎหมายในเรื่องของการควบคุมมลพิษ ไม่ว่าจะเกิดจาก PM 2.5 โรงงานอุตสาหกรรม ที่ประชาชนชาวอำเภอท่ามะกา และอำเภอพนมทวน ได้รับผลกระทบ ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพมากที่สุดเป็นลำดับต้นๆ เป็นปัญหาหลักที่คิดว่าในพื้นที่นี้ควรได้รับการแก้ไข โดยเฉพาะในเรื่องของการลักลอบเผาอ้อย เราจะเห็นว่าแม้ในปัจจุบันไม่มีการเผาอ้อยเข้าโรงงาน แต่เมื่อตัดอ้อยเสร็จยังคงมีการเผาซังอ้อยใบอ้อยอยู่ เราควรคิดว่าจะต้องแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง และจะเป็นวาระเร่งด่วน การเลือกตั้งในครั้งนี้ ตนคิดว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่และ New Voter จะเป็นกลุ่มพลังงานหลักของเราในครั้งนี้ แต่การเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะมีความสนุกมากขึ้น เพราะว่า New Voter และคนรุ่นใหม่ที่กล่าวมาถือว่าเป็นหัวคะแนนธรรมชาติ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้ ตนคิดว่าคะแนนในส่วนของเจเนอเรชันอื่นๆ ก็มีความใกล้เคียงกัน การเลือกตั้งครั้งนี้สนุกแน่นอน ตนมั่นใจว่าเราจะได้คะแนนจากเจเนอเรชันอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น Gen Y Gen X หรือ Baby Boomer ในสัดส่วนที่มากขึ้นกว่าการเลือกตั้งสสปี 2562 แน่นอน เพราะประชาชนมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนรัฐบาล 8 ปีที่ผ่านมาหลายๆคนบ่น ไปที่ไหนมีแต่คนบ่น ตนเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เรามีโอกาสที่จะจัดตั้งรัฐบาล ข่าว news24 กาญจนบุรี ปีชา ไรวาริน รายงาน